เขาก็เกี่ยวเขาก็สิพวกเกี่ยวน้ำก็ท่วม แม่นบ่ฝนมันจะตกอีกก็ได้เนี่ย ดูฝั่งนี้ฝั่งนี้น้ำบ่คันได้มา ฝั่งนี้แห้งอยู่ แต่ฝั่งนี้ขึ้นมาพี่ได้เท่าพี่ อืมไฟอะไรกระพริบกระพริบ แยกวัดใจ แยกวัดใจ นี่ มองนี่เขามันก็ตัวนี้คือบ่ท่วมกัน จะไปเริ่มท่วมตรงไหน แน่รถเหรอตอนนี้เถาแม่นบ่ บ่แม่นบ่คันได้ฮอดหม้องหั้นน่ะ ยังไม่ถึงยังไม่ถึงฝั่งนี้แหละที่มันจะท่วม
โอ้เกือบมาบ่ได้เนาะเฮา
เออท่วมก็เก่าอีกบาทเนี่ย มีฮอดพี่ละเท้า
อืมทัดทาง
อ๋อสอดออกมาแล้วถ้าสอดออกมาแล้ว
สิลองได้กลับรถได้อยู่บ่นี่
ฮะ
สิกลับรถได้อยู่บ่นี่
จังหวะ จะไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูอีกทีสิ มันจะท่วมถึงไหนกัน อืมลอยละล่องแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้โหเป็นฝายมาแล้ว ยัง เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือขึ้นจะถึงถนนระคับขั้น ได้ไหมดูที่มันจะกลับรถได้ไหมอะตรงใต้สะพาน โอ้สูงกว่าเดิมเลยอ่ะ เนี่ยลอยมานี่ถึงนี่แล้วเพราะมันดันถนนมาได้มาแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ ติดถัง ได้อยู่ รถติดวะ ทางขึ้นสะพาน รถก็จะติดหน่อย ไปจอบเบิ่งเลาะวัดพุ่น แต่ว่าน้ำมันมาจากไหนเท่านั้นแหละเนี่ย
ฝน
ฝนตกใช่ไหม พุ่นน่ะฟังพุ่นท่วมเบิด แน่บ่เห็น อ้าว มันมาหอดพี่เหรอคะ
อืม
อ๋อผิดเกือบ
ไปอยู่กลับรถได้
ขับรถได้อยู่
สา
สาธุ ของพ่อพี่น้อง โอ้นั่งตดปวดอยู่พุ่นซ้ำกับน้ำแล้วน้ำสิท่วมแล้ว
มันจะท่วมพระแล้ว
น้ำสิท่วมองค์พระแล้ว <laughs> คุณ โอ้ยมันมันทะเล โอ้โห เรือที่สูงเรือสูงกว่านี่แล้วเพราะถนนเราน้ำตก เอ้า นี่น้ำไหมเกือบสิมาหาเฮาเลยเลยนี่ ถ้ามันว่าไหลทั้งพุ่นมันมันหล่นมาทั้งปีแล้วไปได้ปะล่ะ อุ้ยมันน้ำเชี่ยวมากเลยหนุนไหล น้ำพี่น้องลงเบิ่งน้ำ มีปลาขึ้นบ่เถ่า โอ้ยมันเดิน ไหลลงไปพุ่นเลยทั้งวัด นู้นองค์พระ เรือสำราญ อุ้ยไหลคักอีหลีเลยน้ำไหล เตือนเตือนเลยเถาเอ้ยท่วมมาน้ำ สุดยอด น้ำเจ้าพระยาพี่น้อง อันนี้ก็พี่อะไรได้ หอดพี่ละเถา นี่ ตัวนี้ โอ้ พายเรือ พายเรือในอู่รถแล้วบัดนี้ โอ้ยท่วมอีหลีว่ายังบ้านไม่ใหญ่นะพี่
ใหญ่กว่าท่วม
อัปเดตอัปเดตบ้านแม่ใหญ่ให้ดูนะจ๊ะ ศูนย์ศิลปาชีพบางไทร ไซไซ ฟังนี่บัดบ่ท่วม
ยังบ่มา
ยังบ่มาหอดเนาะ
ค่าทาง
โอ้ยหล่นมาปีแล้วน้ำฟังเนี่ย ไหนดูซิตรงนี้ท่วมเหมือนเดิมไหม ท่วมสินั่นน่ะ ท่วมอยู่นะท่วมอยู่ พุ่นเป็นทะเลหมอกเลย ท่วมคักเท่าบาท
โอ้โห
โอ้ย ฝั่งนี้นะใกล้จะฮอดบ้านแม่ใหญ่แล้วเนี่ยเป็นทะเลแล้ว ตายดูซิตรงนี้จะมีคนหาปลาไหม อืมนี่ มื้อนี้บ่ค่อยมีคนหาปลาโอ้นี่ได้มายืนจอบอยู่ อ่ะ น้ำขึ้นถนนแล้วแสดงว่าน่ะฝนตกแห้งนี่มื้อนี้ ศูนย์อิหยังเพิ่นเนาะนี่เนาะ ศูนย์วิจัย และพัฒนา เพาะสัตว์เลี้ยงน้ำจืดบ่นะ